วัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่Titelu Channel ช่องที่พาเราเปิดประตูสู่พลังความเชื่อและเรื่องราวดีๆ ในชีวิตค่ะ วันนี้ช่อง Titelu Channel จะพาไปมูกำไลเรียกทรัพย์ตามมาเลยค่ะ
กำไลไม่ใช่แค่เครื่องราง แต่มันเป็นระบบที่ฝึกใจ ใจเป็นระบบ เงินจะตามมา
กำไลข้อมือมองเผินๆ ก็อาจจะเป็นแค่เครื่องประดับสวยๆ ชิ้นหนึ่งใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมในยุคนี้เนี่ยกำไลข้อมือถึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบความเชื่อที่ทรงพลังมากๆ ที่มันเชื่อมทั้งเรื่องของแฟชั่น ความศรัทธาแล้วก็ปรัชญาความสำเร็จเข้าไว้ด้วยกัน วันนี้เราจะมาแกะรอยไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ว่าระบบเบื้องหลังกำไลเรียกทรัพย์ที่เราเห็นกันเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ มีพลังมาจากไหน แล้วมันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับสังคมเราบ้าง มีกินมีใช้ไม่มีวันหมด เอาจริง ๆ นะครับ นี่แหละคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย มันไม่ใช่แค่คำอวยพรสวยๆ นะครับ แต่มันคือคำมั่นสัญญาขั้นสูงสุด เป็นเป้าหมายที่คนปรารถนาเมื่อสวมใส่เครื่องรางเหล่านี้ มันคือสภาวะของความอุดมสมบูรณ์ที่แบบไร้ความกังวลใด ๆ ทั้งสิ้น คำถามก็คือ แล้ววัตถุมงคลที่เมื่อก่อนเราอาจจะเคยเห็นอยู่บนหิ้งพระเนี่ย มันก้าวเข้ามาอยู่ในห้างหรูๆ แล้วก็กลายเป็นแฟชั่นสุดปังไปได้ยังไง ปรากฏการณ์นี้แหละครับ ที่เขาเรียกว่ามูเตลู luxury ซึ่งใน part แรกนี้เราจะมาดูกันครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับว่าตัวเอกของเทรนด์นี้ก็คือกำไลเรียกทรัพย์นี่แหละครับ พูดง่ายๆมันก็คือเครื่องประดับข้อมือที่ผ่านพิธีกรรมปลุกเสกมาแล้ว ซึ่งเป้าหมายของมันเนี่ยชัดเจนมาก มีอย่างเดียวเลยคือ ดึงดูดความมั่งคั่ง โชคลาภแล้วก็ความสำเร็จเข้ามาในชีวิตของผู้ที่สวมใส่ แต่ที่มันน่าสนใจมากๆในยุคนี้ก็คือกำไลพวกนี้เนี่ยไม่ได้ดูขลังหรือว่าเข้าถึงยากอีกต่อไปแล้วนะครับ มันถูกออกแบบใหม่หมดเลย ใช้วัสดุที่ทันสมัยขึ้น ทนทาน สวยงาม จนสามารถใส่ติดตัวได้ทุกวัน เหมือนเป็นเครื่องประดับชิ้นโปรดชิ้นหนึ่งเลย มันเลยกลายเป็นส่วนหนึ่งของสไตล์ที่ช่วยเสริมทั้งดวง และความมั่นใจไปพร้อมๆกัน และทั้งหมดนี้แหละครับ คือสิ่งที่เรียกว่าเทรนด์มูเตลู luxury โอเค มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุด แล้วพลังศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่ามันอยู่ในกำไลพวกนี้เนี่ย มันมาจากไหนกันแน่ อืม ถ้าจะให้แบ่งนะครับ หลักๆ เลย เขาเชื่อว่าพลังงานเนี่ยมาจากสองแหล่งใหญ่ ๆ ด้วยกัน สองแหล่งที่ว่าก็คือ อย่างแรกเลยคือพลังจากเบื้องบน หรือที่เรียกว่า divine power พลังงานกลุ่มนี้ก็จะมาจากองค์เทพ สัญลักษณ์มงคลต่างๆ หรืออักขระโบราณ ส่วนอย่างที่สองก็คือพลังงานจากผืนโลก หรือ earthly power ซึ่งเป็นพลังงานที่เชื่อว่ามันแฝงอยู่ในสสารตามธรรมชาติ อย่างพวกอัญมณีหรือหินมงคลนั่นเองครับ เรามาเริ่มกันที่พลังจากเบื้องบนก่อนนะครับ พลังกลุ่มนี้ก็มาจากการอัญเชิญองค์เทพที่ผู้คนนับถือกัน อย่างเช่น พระพิฆเนศเทพแห่งปัญญาและความสำเร็จ หรือว่าจะเป็นพญานาคสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ นอกจากองค์เทพแล้วก็ยังมีการใช้สัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์อย่างโอม ที่เป็นตัวแทนของพลังแห่งจักรวาล หรือแม้แต่อักขระโบราณอย่างหัวนโม ที่เป็นอักขระเก่าแก่มากๆของทางภาคใต้ เพื่อเน้นเรื่องการปกป้องคุ้มครองครับ ทีนี้มาดูพลังงานจากผืนโลกกันบ้าง ตรงนี้มีความแตกต่างที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ระหว่างอัญมณีสองชนิดที่ฮิตสุดๆ อย่างไหมทองเนี่ย จะถูกจัดเป็นพลังงานสาย active หรือสายบู๊สายลุย ที่เชื่อว่าจะช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ เพิ่มแรงผลักดันในการหาเงินหาทอง แต่ตัดภาพมาที่ หก นะครับ อันนี้จะตรงกันข้ามเลย หก เนี่ยเป็นพลังงานสาย passive หรือสายรับ ที่จะเน้นการปรับสมดุล สร้างความสงบ แล้วก็นำมาซึ่งความมั่งคั่งที่ค่อยเป็นค่อยไป แต่มั่นคงและยั่งยืน แต่ว่าการมีกำไลอย่างเดียวเนี่ยยังไม่จบนะครับ เพราะความเชื่อนี้มันมาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่า เป็นคู่มือการใช้งาน หรือถ้าจะให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ มันก็เหมือนกับระบบปฏิบัติการที่เราต้องปฏิบัติตาม เพื่อเปิดใช้งานพลังของเครื่องรางให้ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมีเคล็ดลับง่ายๆ สาม สเต็ปพื้นฐานในการขอพรครับ หนึ่ง คือต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนมากๆ ขอทีละเรื่องบอกไปเลยว่าต้องการอะไร สอง คือต้องมีสมาธิครับ หาที่เงียบๆ จดจ่อกับความปรารถนาของเราแบบแน่วแน่ และ สาม ข้อ สาม นี่แหละครับสำคัญมาก คือต้องเชื่อมต่อกับเครื่องราง โดยการสัมผัสหรือกำกำไลไว้ให้มั่นเลยนะครับตอนที่อธิษฐาน เชื่อกันว่ามันเป็นการส่งผ่านความปรารถนาของเราเข้าไปโดยตรง แล้วก็ยังมีกฎยิบย่อยอีกนิดหน่อยนะครับ ที่สำคัญมากๆ เช่น ส่วนใหญ่จะแนะนำให้ใส่กำไลไว้ที่ข้อมือข้างซ้าย เพื่อเป็นข้างที่ใช้รับพลังงานบวกเข้ามา และก็ไม่ควรให้คนอื่นยืมหรือมาจับบ่อยๆ เพราะเชื่อว่าพลังงานอาจจะเปลี่ยนไปได้ และที่สำคัญคือต้องทำความสะอาดอยู่เสมอ เพื่อล้างพลังงานลบที่อาจจะสะสมไว้ออกไปนะครับ รวมถึงเครื่องรางบางอย่างอย่างปี่เซียะเนี่ย ก็จะมีข้อปฏิบัติเฉพาะตัวที่ต้องศึกษาเพิ่มเติมด้วย พอฟังมาถึงตรงนี้คำถามที่หลายคนน่าจะคิดในใจก็คือ เอ๊ะ แล้วสรุปว่าทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องของเวทมนต์หรือโชคลางล้วนๆเลยหรือเปล่า อืม คือคำตอบมันอาจจะไม่ได้ตรงไปตรงมาขนาดนั้นนะครับ เพราะจริงๆ แล้วเบื้องหลังความเชื่อเรื่องกำไลเรียกทรัพย์เนี่ย มันมีปรัชญาความสำเร็จของคนยุคใหม่ซ่อนอยู่ครับ ซึ่งมันคือการผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างศรัทธาและการลงมือทำ แนวคิดแบบนี้เนี่ยถูกเรียกว่ามูสายขาวครับ มันเป็นระบบความเชื่อที่เน้นย้ำมากๆเลยว่า วัตถุมงคลไม่ใช่ยาวิเศษที่จะเสกทุกอย่างให้เราได้นะครับ แต่มันเป็นเหมือนตัวช่วยเสริม หรือเป็น booster ที่จะทำงานได้ดีที่สุด ก็ต่อเมื่อมันทำงานควบคู่ไปกับการลงมือทำการทำความดี และความพยายามของผู้ที่สวมใส่เอง และนี่ก็คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดครับ ในท้ายที่สุดแล้ว ปรัชญาเบื้องหลังกำไลเรียกทรัพย์ในยุคนี้ก็คือ เครื่องรางเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยเสริมกำลังใจ สร้างความมั่นใจ หรือดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามา แต่ความสำเร็จที่แท้จริงและยั่งยืนนั้น มันเกิดขึ้นจากการทำงานหนัก การทำความดี และการใช้ชีวิตอย่างมีสติของเราเอง เพราะสุดท้ายแล้วสมการที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือศรัทธาบวกกับการลงมือทำของเราเองครับ
พบกับเราใหม่ได้ทาง YouTube และ Facebook Titelu Channel แหล่งรวมแรงศรัทธาและพลังดีๆ เพื่อชีวิตของคุณ